มาแล้วครับโอ้โหมาดูเชฟแบงค์ใกล้ๆเลยครับคราวนี้เชฟแบงค์ละโคตรหัวละกระโดดใส่เกลือแล้วไปจับหัวก็ทำไมนะเชฟโอ้โห เชฟคลิปนี้เหมาะสมกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเพราะเนื้อหาค่อนข้างดิบเถื่อนดูแล้วระวังหำแป๊ดกันด้วยนะฮะ
สู้กูว่าดิซุปเปอร์แมนมันเหาะกายมาในหันละมือนั่นนะ
ว่างหันไปคือว่ายานอวกาศ
วางหันเลยเขาบอกเอาจากเทื่อเลย
พอ
กูรู้ว่าเป็นซุปเปอร์แมน
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นทั้งยานทั้งอันซูเปอร์แมน
มึงว่าเป็นเหี้ย
กูว่าไอรอนแมน
บ้ามันก็มีแมนคือกัน
สู่ยุงแม่มอดกูไม่ได้ดอกโตใหญ่ใหญ่กว่าของสูอีก
กูบ่ได้น่าเชื่อว่าขีปนาวุธมันลงหาเฮา
มึงเคยเห็นสร้างแม่มอดแล้วสร้างแม่มอด
นี่
มันสร้างแมงมอดเพียง เฮ้ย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 ใครมาวะ มึงมาแอคใส่กูไอ้บักอะไร
ซับมาดมา
เออ
เอ้า
อยู่ดิ
เอ้ามึงงึกหัวไอ้เพียงเอ้า เอ้า มันบ้าวะบักอะไร
เฮ้ยมันถอดเสื้อให้เฮาเบิ่งอีกว่ะ
โอ้ยกล้ามพอได้น้อยนี่
อุ้ยกูว่า
ไม่เพียงไม่เพียงไม่เพียง
เขามาอย่างวะ
ขันหลอกกับกูกูก็ว่าใครแหละนี่
เอออันนี้นะคือผู้ด่ากูนี่
สู้เห็ดเพียงสู้อยากเห็ดเพียง
ฮะ สุมาเพียงอันนี้
เจ๊แป้ง
เออ เอา
คอยมาทำลำเลย คนไม่กินฝีมือเจ้าได้เลย
โอ้ยบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดวันนี้กูบ่อยากเฮ็ด โว้ยไปจูนี่
นัวในนั้นบาดดี
นี่
ว่า
ไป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 
เสียง
เจ๊แป้ง
นี่
ไรฉลาดแล้วมันเพียง
เฮ้ย งำเงานะมามาเจ๊แป้งเจ๊แป้งเจ๊แป้ง
กูว่า มันเป็นยานอวกาศดิ
เจ๊กินให้คนกินเอง
กูว่ามันต้องเป็นยุงแมมมอสยุงแมมมอสมันตัวใหญ่ดิ
บ่แม่นบ่แม่น
เจ๊แป้งคอยยิ้วเขาคอยยิ้วเขา
บ่ไอรอนแมนกูคือกัน
โอ้ย
คอยยิ้วเขาคอยยิ้วเขาแม่คอยยิ้วเขาคอยมาแต่ไกลคอยมาแต่สกลนครมาเลยนะ
สวดเป็นไปเลยดิ บ่บ่บ่
มันหิวข่าวมันเว้านะ
จักเทือจักเทือได้จักเทือได้
ถ้ากูเห็นไอ้ซูกินซูนีดิ
ครับผมครับ ได้ได้
ซูอยากกินเพียง
ซี่โครงหมูแดงครับผม
ซี่โครงหมูแดง
ครับ
โว้ยว่าสำซี่โครงหมูแดงได้
เอาเส้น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 
กูเห็นกินแล้วดีเด้อ
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับเนี่ยวันนี้นะครับโอ้โห หนุ่มหล่อหุ่นล่ำนะครับมาขออาหารกินกับเชฟแบงค์นะครับอยากจะลิ้มลองฝีมือตามคำล่ำลือเหมือนเดิมนะครับโอ้โห แล้วเหมือนกับเชฟแบงค์เหมือนจะขิวมาดด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหขิวมาดก็คือไม่ค่อยชอบหน้านั่นเองนะฮะโอ้โหเห็นว่าหล่อกว่าล่ำกว่าหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหแล้วเชฟแบงค์นะฮะมาในเมนูซี่โครงหมูแดงนะครับโอ้โหอาละครับทำการโยงโดนโกยยยยหายพูดก็ไม่เถือกกูเนี่ยโยนคกทิ้งไปแล้วครับโอ้โหอ่าและเชฟแบงค์ครับทำการใส่สีผสมอาหารนะครับเข้าไปในเนื้อหมูนะครับเพื่อให้เป็นสีแดงนั่นเองนะฮะโอ้โห อ่าและคราวนี้ครับอะไรครับโอ้โหน่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือเปล่าครับใส่ลงไปแล้วนะฮะ บรรยากาศอยู่นาเชฟแบงค์เช่นเคยนะครับโอ้โห แล้วดูสิครับเชฟแบงค์ทำอะไรครับโอ้โห น่าจะเป็นซอสหอยที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะครับเนี่ยโอ้โหแสดงว่าโยนทิ้งแล้วเก็บมาใช้ต่อแล้วฮะเนี่ยโอ้โห โอ้ช่วงนี้น่าจะงบน้อยนะครับอืมเอาละครับใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วนะครับไม่ใช่ซีอิ๊วดำสิไอ้บ้าเอ้ยซีอิ๊วขาวครับท่านผู้ชมครับโอ้ขออภัยจริงๆฮะช่วงนี้ลิ้นพันกันมากเลยนะครับเนี่ยโอ้โหและกางเกงลายทหารตัวเดิมนะครับอืมอ่าละครับโอ้โหหนุ่มหุ่นล่ำมาแล้วครับโอ้โหมาดูเชฟแบงค์ใกล้ๆเลยครับคราวนี้เชฟแบงค์ละโคตรหัวแล้วกระโดดใส่เกลือแล้วไปจับหัวก็ทำไมนะเชฟโอ้โห เชฟนี่ซนจริงๆเลยอ่าละครับถึงคราวหนุ่มผมทองนะครับนี่ก็คือบอยบิ๊กไบค์นะฮะโอ้โหเดี๋ยวทิ้งวาร์ปไว้ให้สาวๆแล้วกันนะครับอ่าละครับโอ้โหแล้วโดดขึ้นมาแล้วฟาดลงไปครับไม่ได้โดนเลยฮะโอ้โห อ่าแล้วครับคราวนี้ครับหนุ่มอาร์ตบิ๊กบูมนะครับโอ้โหมากับบอยบิ๊กไบค์โอ้โหมีการหมุนตัวครับอือหือโคตรเท่เลยครับโอ้โหดูซิกแพคสิครับอือหือเอาสงำเชฟแบงค์ไปเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ก็หล่อกันเกินนะครับโอ้โหเอาละครับเชฟแบงค์ครับซี่โครงย่างนะครับลงไปผสมกับโอ้โหเครื่องปรุงของเชฟแบงค์นะฮะแล้วก็ทิ้งลงไปในหม้อแล้วครับโอ้โหสีแดงแป๊ดปาดมากเลยนะครับเนี่ยอือหือบรรยากาศดีเหมือนเดิมนะครับเนี่ยอ่าละครับเติมน้ำเปล่าลงไปครับเชฟแบงค์นะฮะระวังหำแปดด้วยนะครับโอ้โหเติมน้ำเปล่าลงไปครึ่งหม้อนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับน้องๆหนูๆหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำตามก็ทำได้เลยครับโอ้โหฝาหม้อครับปิวไปแล้วโอ้โห เบาสิเชฟเดี๋ยวฝาหม้อก็พังก็ได้ซื้อใหม่กันอีกนะฮะโอ้โห เอาละครับอะไรอีกครับคราวนี้อ่าเชฟแบงค์บอกว่าโนหนึ่งครับผมโอ้โหเทพเจ้าทุ่งนาครับโอ้ยดูจากกันลิ้นครับโอ้โห ดูจากการ burn ครับเอาละครับเชฟแบงค์เอาอะไรลงไปครับคราวนี้โอ้น่าจะเป็นคะน้านะครับ ลงไปปิดท้ายนะครับโอ้โห เมนูนี้น่าจะอร่อยน่าดูนะครับเนี่ยโอ้โห เอาละครับยังไงต่อแล้วฮะคราวนี้น่าจะรอครับอ้าวน่าจะเสร็จแล้วนะครับโอ้โหหมูนะฮะยกขึ้นมาแล้วครับหม้อดำเหมือนเดิมครับโอ้โห เนื้อของซี่โครงนะครับน่าจะร่อนน่าดูนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วดูสิครับเอาผักลงมาวางก่อนครับอื โอ้โหแล้วจากนั้นครับก็เทอะไรครับซี่โครงนะครับที่ตุ๋นไว้อย่างดีนะครับโอ้โห ดูสีสันสิครับท่านผู้ชมฮะโอ้โหมันน่ากินจริงๆเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วก็โรยไปด้วยใบผักชีนะครับโอ้โหนั่นก็คือผักชีนั่นแหละฮะ โรยลงไปครับเพื่อตกแต่งให้หน้าตาที่สวยงามนะครับโอ้โหแมงวันบินตอมเล็กน้อยนะครับและนี่แหละครับคือเมนูซี่โครงหมูแดงของเชฟแบงค์ครับท่านผู้ชมโอ้ย
กูคือเก่งเหรอวะ ผักส้มโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ
แล้ววันนี้นะครับผมมีเกมดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเกม Sweet Bonanza นะครับโอ้โหเล่นแล้วได้เงินจริงด้วยนะครับเกมนี้ภาพสวยนะครับโอ้โหเล่นก็ง่ายมากเลยนะครับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับก็แค่แอดไลน์ไปเลยครับที่ แอท เก้าหนึ่งหนึ่ง จี โอ แอล ดี นะครับ แอท เก้าหนึ่งหนึ่ง จี โอ แอล ดี หรือว่า แอท เก้าหนึ่งหนึ่ง โกร นั่นเองนะครับมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับเว็บนี้บริการดีการันตีเรื่องเงินนะครับแอดกันไปเยอะๆนะครับยังมีเกมมากมายหลายอย่างให้เลือกเล่นเลยนะครับอย่าลืมครับ แอท เก้าหนึ่งหนึ่ง จี โอ แอล ดี ครับท่านผู้ชม
ย่าบักซองตัวนั้นไปซื้อวะ สู้เหิดมากูไอ้ขี่ข้านเห็ดอยู่มันกูเถียงกับสุมหานะแม่นอยู่แล้วนี่
แล้วเราว่าเลยครับ
เลี้ยวเลี้ยว
ยอดเซฟยอด
ชิมมึงรู้ชิมมึงรู้มึงคือสุดยอดพีพี
โอ้คือเป็นตะหวนเนี่ย
ครับใหญ่ๆเลย
พี่ซ้อนบ่เนี่ยเสีย เสียแบ
มันซาดีนะเหี้ย เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย กินเป็นตะเสียบเหรอวะ เออ ข่าวห้องอุดังกูบ่าย เออเสียบว่ะ อืม แซ่บ อืม
โอ้ย เอาสูก็ใส่มือกินสูก็บ่เป็นแน่นี่
เอานี่นี่นี่
โล่แล้วซื้อนี่โง่จ้ะหว่า
ตัวมากเลย
ว่าจะไปเกลือสิงโตเพื่อน
สิงโตตัวเพื่อนใหญ่
ยีราฟจักมันไปเสือวะกูหาบ่เห็นวะ
ฮะ น้าอีตานั่นเนี่ยนะ
ตาเป็นหึ
ตาทองมี
ลุงคำไพ่เนาะ
เอออีตาบุญจันทร์แหละ
แม่นนี่
เออ ขางแม่งแม่ครับ
รายการใช่ปะ แซ่บ
แซ่บไปเลย
ว่า
ตีข้ามก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง แซ่บ กินหลายๆดิ
กินแม่งเนี่ย
เออพอกินแล้วพอมึงนะโลบาทนี่
ตักมาเพียง เสียเวลาหมดแล้ว
กล้ามตูนะ
บึกพุ่งเนี่ย เออกูเจ็บ ไอ้แบบว่ามันแสบ
ไหนได้ ได้ในญาติก็
เดี๋ยวไปยอ อืมใช่ป่ะ
มึงว่าเพียง
เดี๋ยวไปยอ
มันแปลว่ายัง
งะ ไปไปไป
ไป ไป เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับมือนี้ก็อย่าบักกดลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับมื้อนี้น้ำไปกินกับเด็กน้อยข้างล่างก่อน ไปเลยไปเลยไปเลย ไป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 
อยากให้ผมกินน้ำ
ไป
เธอมีแรงดึงดูดกางเกงในก็ไปคารูตูด มันไปรวมเป็นจุดตรงรูตูดเธอน่าเอ็นดู เธอมีแรงดึงดูดกางเกงในก็ไปคารูดากคนอะไรน่ารักต้องรูดากของสีชมพู